สวัสดีครับท่านผู้ชม นะครับ สวัสดีเพื่อนๆนักข่าวบ้านนอก นะครับวัน ท่านผู้ชมเห็นไหมนะครับนี่ ว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ไหน นะครับ ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับนี่ว่า นี่ครับ เดี๋ยวเราจะแกะไอ้ ในถุงขาวๆนี่ให้ดูนะครับนี่ นะครับว่า อันนี้มันคือหน่วยอะไรชาวภาษาโคราชเขาจะเรียกว่าหน่วยนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ท่านผู้ชมดูลูกหนึ่งนะครับ ว่าไอ้ที่เห็นข้างหน้าเนี่ยมันหน่วยอะไรนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะครับเนี่ยว่าหลายๆท่านรู้จักไหมว่าเป็นหน่วยอะไรเนี่ย เป็นหรือว่าเป็นลูกนะครับเนี่ย นะครับพอดีว่าวันนี้เดี๋ยวขออนุญาต คุณพ่อทัศน์ ฉิมกลางนะครับมานะครับ นี่คือ อะโวคาโดเอาอะโวคาโดนะครับ ที่บริเวณ บ้านคุณพ่อทัศน์ฉิมกลางหรือบ้านคุณปทุมฉิมกลางนะครับ ที่นิคมผังสอง นะครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นอะโวคาโดปลอดสารนะครับท่านผู้ชม เนื่องจากว่าได้มีการห่อแล้วก็ตอนนี้ผลผลิต เริ่มแก่ แล้วก็จะ เก็บ ไปบริโภคได้ แต่ว่าเนื่องจากว่าอะโวคาโดในส่วนใหญ่จะไม่มีสุกคาต้นนะครับ เนื่องจากว่า จะ แก่แล้วก็คือหลังจากเก็บเอาไปแล้วก็จะใช้เวลาประมาณวันสองวัน นะครับ หรือว่าลักษณะว่าไปบ่มมันแหละ นะครับ ก็จะสุกก็จะทานได้นะครับ นี่ก็คือผลผลิตนะครับ บริเวณ ที่บ้านนิคมบางสองนี้ดกมากนะครับท่านผู้ชมนี่ไอ้ที่อยู่ในนี้นี่คือมันอยู่ในถุงนะครับ อยู่ในถุงนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมไม่ได้แกะดู แต่ว่าอันนี้ก็คือในถุงเดี๋ยวจะแกะให้ดูเดี๋ยวจะแกะลูกใหญ่ๆนะครับไอ้ต้นนี้ อันนี้ก็แกะ อันนี้ก็ลูก อันนี้จะเป็นสายพันธุ์ อะไรเนาะนี่เดี๋ยวถามเจ้าของเขาก่อน นะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวแกะกันใหม่ๆจากต้นเลยเนี่ย นะครับว่า เนี่ยทำไมอะโวคาโดถึงมีราคาทุกค่อนข้างจะสูงไม่ถือว่าแพง แต่ว่าเนื่องจากว่าหนึ่งการดูแลนะครับ แล้วก็ การเก็บนั้นนะครับ เนื่องจากว่าจะกระทบหล่นดินไม่ได้สอยจะต้องแบบ ไอ้นี่นะครับ ดูนะครับเนี่ย อันนี้ที่ เดี๋ยวนี่ครับ เห็นไหมครับนี่ อย่างนี้คือแก่แล้วนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูเลยสดๆจากต้นเลย นะครับ นี่ นี่ครับ ลูกนี่ โอ้นะครับ อันนี้ตัวนี้คิดว่าน่าจะแก่แล้วมั้งนี่นะครับ นี่ นี่ครับ นี่ที่อยู่ในห่อนะครับนี่ อันนี้ก็คือจะปลอดสารไม่มีการฉีดยาใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าเนื่องจากผมปีนอยู่บนบันไดแล้วคนต้นมันก็ ถ่ายอาจจะไม่ถนัด แต่ถ้าอยากเห็นอยากทานสดๆหรือก็สั่งจองมาได้เลยนะครับ ที่นี่เลยนะครับ ติดต่อคุณปทูได้เลยนะครับ บอกว่าให้มาเก็บเอง แต่ทีนี้ว่า เนื่องจากว่าเราไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของ การเก็บเกี่ยวอะโวคาโดเลยเดี๋ยวต้องถามเจ้าของนะครับ ว่าเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างไอ้ลูกเนี่ยนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะแก่หรือเปล่า นะครับแต่เห็นบอกว่าถ้าช่วงนี้ก็คือผลผลิตก็เริ่มแก่แล้วก็สามารถเก็บเกี่ยวเอาไป พร้อมที่ไปจำหน่ายได้ก็จะเก็บที่ต้นแล้วก็น่าจะวันสองวันนะครับท่านผู้ชมก็จะสามารถทานได้แล้วเขาเรียกว่าทานสุกเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเก็บหนึ่งลูกนะครับนี่อันนี้เดี๋ยว เอาจากต้นเลย นะครับอันนี้คือแกะจากถุงแล้วนะครับนี่อันนี้เนี่ยถามทำไมถึงว่าแพงเนี่ยอันนี้ ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะที่นี่ขายจากสวน60 บาทมั้งครับนี่หรือ50เนี่ย นะครับ นี่คือผลผลิตจากต้นเลยนะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวก็จะลงไปข้างล่างจะไปให้ดูข้างล่างแต่ ส่วนหนึ่งที่ว่าจะดูว่าแก่ไงนะครับ ดูผิวนะครับนี่ผิวเขาจะมันแล้วก็จะเรียบนะครับ นี่คือผลอะโวคาโดนะครับ จากต้นเลยนะครับ สดๆวันนี้นะครับวันนอกนะครับ พาท่านผู้ชมมานะครับ เก็บผลผลิตสดๆที่ต้นเลยนะครับ แต่อันนี้คือเก็บกินไม่ได้เนื่องจากว่ามันยังไม่สุกไม่ใช่ลำไยหรือมะละกอนะครับ จะได้เก็บมาแล้วกินได้เลย แต่อันนี้ก็คือจะต้องรอเวลาอีกวันสองวันนะครับ นี่อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับนี่ให้ดูบริเวณรอบๆต้น นะครับ แล้วก็ในถุงนี่ก็คือจะ แกะเอาเราจะแกะถุงออกแล้วก็จะดูว่าอันไหนลูกใหญ่แล้วก็จะแก่แล้วก็จะเก็บ อันไหนที่มันไม่แก่แล้วก็เอาไว้ให้มันแก่แล้วค่อยมาเก็บนะครับนี่มาซื้อกันได้นะครับ ที่ หลังซอยสหกรณ์นิคมพังสองนะครับ ว่า นี่ครับนี่เจ้าของมาแล้วครับนี่ นี่ครับ